ตอนนี้ได้ offer จาก เอ ยู ที ครับ ผมไม่คิดว่าผมจะเข้ามหาลัย top ๆของไทยได้ ด้วยความที่อยู่ไทยแล้วไม่ได้ตั้งใจเรียนขนาดนั้น แต่พอไปอยู่นอกแล้วมันอยู่คนเดียวมันต้องตั้งใจเรียนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ติดมหาลัยเอาผมสนใจเรื่องการเงินตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็ economic มันเป็นวิชาที่อยากเรียนครับ เหมือนที่ไทยได้เรียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมอยากเรียนมากกว่านี้ อยากรู้มากกว่านี้ครับ ก็เลยลงมาเรียนที่นี่แล้วก็โอเคครับชอบ ก็เลยว่าอยากเรียน finance สุพัชรพงษ์จันทมณีวงศ์ครับ ชื่อกายครับ อายุ สิบเจ็ด จบ Year สิบสาม ครับ จาก Cashmere ครับ ตอนนี้ได้ offer จาก เอ ยู ที ครับ ของ Cashmere ผมสามารถไปคุยกับ International Office ได้ เขาจะแนะนำมหาลัยที่อยู่ใกล้เมือง Christchurch ได้ครับ แต่ว่าถ้าอยากไปมหาลัยไกลๆ ก็ต้องไปคุยกับคล้ายๆห้องแนะแนวครับ เขาไปห้องแนะแนวเขามี connection เขาสามารถคุยให้เราได้ตลอดเลยครับ คุณพ่อบอกว่าถามว่าอยากมาไหม ผมก็บอกได้ครับ แล้วก็พ่อให้มาเลย ผมคิดถูกนะครับ ผมไม่คิดว่าผมจะเข้ามหาลัย top ๆของไทยได้ ด้วยความที่อยู่ไทยแล้วไม่ได้ตั้งใจเรียนขนาดนั้น แต่พอไปอยู่นอกแล้วมันอยู่คนเดียวมันต้องตั้งใจเรียนนะครับ ไม่มีใครคอยมาคุมจำนวนงานที่มันน้อยลง เราก็สามารถเห็นว่าเราทำได้ เราทำดีกว่าครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ติดมหาลัยเอาภาษาก็เหมือนว่าผ่านไปสักปี สอง ปี เขาก็บอกว่าภาษาผมใกล้กับ native level แล้วครับ สักเจ็ดสักแปดแล้วกันครับ ยิ่งคุยเยอะภาษามันยิ่งดีขึ้นเองครับ ก็คุยกับคนอื่นเยอะๆ เล่นกีฬาบ่อยๆ อาจจะมีเพื่อนมากขึ้น ได้คุยกันมากขึ้นครับ ปีแรกจะสนิทกับเด็กอินเตอร์มากกว่าครับ แต่ว่า สอง ปีหลังเหมือนผมเล่นบาสเล่นกีฬาก็เลยได้สนิทกับเด็กกีวีบ้างครับ ก็มีเด็กกีวีที่สนิทก็สัก ห้าหกคนนะครับ ไปเล่นบาสครับ เล่นบาสกับ Drive Golf ครับ ของผมตอน Year สิบสอง ผมเล่นบาสนะครับ เล่นบาสให้กับโรงเรียน ติดทีม ยู ยี่สิบ ครับของโรงเรียน ปีนี้ไม่ได้เล่นจริงจังเหมือนปี Year สิบสอง ครับ จัดเล่นๆ สนุกๆ เล่นกับเพื่อน ผมสนใจเรื่องการเงินตั้งแต่เด็กแล้วครับ ตั้งแต่ว่าช่วงแบบว่าโควิดแล้วครับ แล้วก็ economic มันเป็นวิชาที่อยากเรียนครับ เหมือนที่ไทยได้เรียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมอยากเรียนมากกว่านี้ อยากรู้มากกว่านี้ครับ ด้วยความที่ผมสนใจอย่างนี้ตั้งแต่เด็กครับ ก็เลยลงมาเรียนที่นี่แล้วก็โอเคครับชอบ ผมเคยลองลงทุน ผมเคยลองคริปโตก็เคยแล้ว หุ้นก็เคยแล้วครับผม พอได้เรียน economic เราก็ได้เข้าใจว่าเงินมาจากตรงนี้ เงินเข้ามาจากต่างประเทศทำให้เศรษฐกิจหมุน หรือว่าทำให้เงินมันเฟ้อทำให้เศรษฐกิจมันเติบโต หุ้นมันมีขึ้นมีลง เพราะเงินมันเข้าและเป็นช่วงของเศรษฐกิจของประเทศเข้าใจมากขึ้นครับ ได้ลองใช้จริงครับ เขาจะสอนเนื้อหามาก่อนครับ สอนทีละหัวข้อ สุดท้ายแล้วเอาหัวข้อมารวมกันครับ จะแบ่งเป็นประมาณ สอง part ครับในประมาณ สี่ เทอม จะมี part ที่ใช้สอบ end of the year กับ part ที่ไม่ได้ใช้สอบครับ เขาจะสอน part ที่ใช้สอบก่อน แล้วก็สลับกับ part ที่ไม่ได้ใช้สอบ สลับกันอย่างนั้นครับ จนถึงเทอม สาม แล้วก็เทอม สี่ มา revision ครับ ปีนี้ผมเรียนเกี่ยวกับ inflation ครับ ก็คือว่าเงินเฟ้อเขาก็จะพาไปดูครับว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเงินมันเฟ้อขึ้นจากปีที่แล้วแค่ไหน หรือในแต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตของแต่ละเจ้า ราคามันจะต่างกันแค่ไหนครับ มันเป็นวิชาที่ว่าถ้าเราไม่สนใจตั้งแต่แรก เราเรียนไปเราจะไม่ได้อะไรเลยครับ ครูเขา friendly มากครับ ถามทุกอย่าง อยากรู้อะไรก็ถาม ถ้าผมไม่ถามก็คือจะไม่รู้ไปเลย ตอนปีแรกอาจจะนิดหน่อยครับ แต่พอขึ้น Year สิบสอง มาก็ถามครับถามทุกอย่างคำถามบางทีถามครูเสร็จแล้วก็ต้องมาถามเพื่อนต่อซ้ำครับ เพื่อให้ได้คำตอบที่แบบว่าเราเข้าใจจริงๆ ก่อนไปผมคิดว่ามันจะชิวๆกว่านี้ครับ แต่ว่าไปแล้วก็เหมือนไปเมืองใหญ่ด้วยครับ แต่คนก็พลุ่งพล่านครับ ไม่เหงาครับไม่เหงาครับ ถ้าชอบทำทุกอย่างก็มีเยอะครับได้ไปโบว์ลิ่ง drive golf ครับผมว่ายน้ำขึ้นภูเขาปั่นจักรยานสนุกมากครับ เวลาไปกับคนเยอะๆสนุกครับผมชอบออกจากบ้านอยู่แล้ว ที่ไทยครับผมหลังจากที่เรียนเสร็จเขาก็จะ hang out กันที่โรงเรียนครับ เรียนเสร็จผมก็อยู่กับเพื่อนยันหกโมงเย็นนะครับ แต่ว่าเด็กที่นี่ก็คือกลับบ้านกันก่อนครับ เราไม่ว่ากัน แล้วก็ถ้าไม่ได้สนิทกันมากๆจริงๆ เขาจะไม่ไปด้วยกันเลยครับ อยู่ host ครับ ปีนี้ดีมากๆครับผมชอบมาก ปีนี้เขาดูแลเกือบทุกอย่างครับผมมีแค่ล้างจานครับกับเก็บห้องให้มันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาดูดฝุ่นให้แค่นั้นเองครับ Im Education ผมว่าถือว่าดีมากๆเลยครับเพราะผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับเรื่องเอกสารครับพร้อมทุกอย่างครับถ้ามาเรียนนิวซีแลนด์นะครับมาแล้วแบบว่าอย่างน้อยก็ให้มันใจหนึ่งครับว่าอยากมาอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามาก็รีบมานะครับมันไม่ดีครับมากลางเทอม ทำอะไรยากครับ